สวัสดีครับขยี้ข่าวเด่นกับผมยุคลวิเศษสังผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับวันนี้เรามาเจาะลึกลงรายละเอียดแล้วก็ติดตามข่าวการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในประเทศไทยของเรานะครับผมมีการบ้านที่รับปากกับคุณผู้ชมนะครับว่าจะเอาตัวเลขของ ยี่สิบสอง จังหวัดในประเทศไทยประเทศไทยมีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับแต่ณขณะนี้ตรวจสอบพบว่ามีอยู่ ยี่สิบสอง จังหวัดที่มีผู้คนเข้าไปเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งที่จังหวัดสมุทรสาครและในหลายสิบจังหวัดของ ยี่สิบสอง จังหวัดตอนนี้ก็ทยอยพบผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บางจังหวัด หนึ่ง คนบางจังหวัด สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะได้สรุปให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบทั้งหมดนะครับแต่ข่าวแรกของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราไปกันที่ ภาพพวกนี้ก่อนภาพพวกนี้ก่อน พม่าไม่หนีแฉภาพกำแพงพังสถานกักตัวตลาดกุ้ง วันนี้ว่อนเน็ตเลยฮะทีมงานเลื่อนไปดูเรื่อยๆว่อนเน็ตเลยครับว่ามันมีภาพกำแพง ที่สถานกักตัวตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครมันถูกทุบทำลายกำแพงจะมีขนาดความสูงประมาณสามเมตร รูที่มีการทุบทำลายเนี่ยมีหลายขนาดนะครับเท่าที่ดูเนี่ยจะมีอยู่สักประมาณ สองสาม ช่องด้วยกัน อ่าทีมงานเลื่อนภาพไปอีกฮะ มีอยู่ประมาณ สองสาม ช่องด้วยกันอ่าดูค้างตรงนี้ไว้ก่อนนี่ก็ช่องหนึ่งเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสังเกตดีๆสิว่า ในช่องเนี่ยมันจะมีรั้วลวดหนามที่เจ้าหน้าที่เขาเอามาขึงเอาไว้ แล้วถ้าสังเกตดีๆคุณผู้ชมครับเราจะเห็นว่าการทุบทำลายมันเป็น รอยเก่านะครับดูพื้นก็ได้ครับถ้ามันเป็นการทุบทำลายใหม่เนี่ยมันจะไม่เรียบแบบนี้ อันนี้มันเหมือนกับเก่ามานานแล้วทีมงานเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆอ่าเนี่ยไหมฮะ มันมีทางเดินเห็นไหมครับ เป็นร่องเลย มันเหมือนกับเป็นของเก่าถ้าไปทุบใหม่อะทำไม เอ่อรั้วลวดหนามไม่ทุบทิ้งไปเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่ อ่าทีมงานเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับดูภาพเป็นพร้อมมันก่อน เห็นไหมครับ มันสภาพมันเก่าแล้ว สภาพมันเก่านี่เห็นไหมครับโอ้โหนี่หายไปทั้งแถบเลยครับเห็นไหมฮะหายไปทั้งแถบ นี่มีชุด พี พี อี ของเจ้าหน้าที่แสดงว่าเป็นภาพใหม่เพราะว่าเป็นกำแพงเก่าแต่ภาพใหม่นะครับ กำแพงเก่าแต่ภาพใหม่ ล่าสุดมีแหล่งข่าวของผมที่เป็น เอฟ ซี นี่แหละเขาบอกว่าเขาเคยไปตลาดกุ้งบ่อยก่อนหน้านี้ก่อนเกิดโควิดเขาก็ไปค้าไปขายที่นั่นกำแพงพวกนี้มีมาแต่เดิมแล้วนะครับไม่ได้ทุบกันใหม่ๆนะครับ เราก็ส่งผู้สื่อข่าวไปสอบถามข้อมูลมา พบว่าอ่ะคุณผู้ชมฟังดีๆนะฮะ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยบอกว่า กำแพงพวกนี้ถามว่าพม่าทุบจริงหรือเปล่าจริงครับแต่เกิดขึ้นมาแล้วสักประมาณปีหนึ่ง คือช่วงก่อนเนี่ยมันมีแรงงานชาวเมียนมาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย พวกที่ผิดกฎหมายเนี่ย ตำรวจเขาก็จะเอาไปแยกไว้อีกส่วนหนึ่ง ปรากฏว่าไอ้พวกนี้มันเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตอนปีกว่าๆมาแล้วมันก็เลยทุบหนี แล้ว ชาวบ้านก็เห็นว่าเออไหนๆก็เป็นรูเป็นร่องเป็นรอยละก็ไปเหลาให้มันเรียบๆแล้วหลังจากนั้นชาวบ้านก็ใช้เป็นทางคนผ่านครับ ชาวบ้านแถวนั้นเดินผ่านคนไปซื้อของซื้อของแถวนั้นก็ใช้ช่องทางนี้เดินผ่านบางคนขี้เกียจเดินอ้อมอันนี้พูดถึงที่มาของมันก่อนนะ แสดงว่าช่องนี้มันมีมาก่อน คำถาม มีมาก่อนสิยิ่งดี มีคนหนีหรือเปล่า ดูไหมฮะ มีคนหนีหรือเปล่า ข่าวบางแหล่งก็บอกว่ามี เนี่ยเป็นร่องเป็นรอยแบบนี้รั้วลวดหนามเท่านี้เองมี แต่ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครออกมายืนยันแล้วนะครับว่า เจ้าหน้าที่อำนวยการได้ตั้งรั้วลวดหนามและเสริมรั้วป้องกันกับพื้นที่แล้วก็มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่เวรยามประจำจุด รวมถึงได้เพิ่มเติมการติดตั้งไฟส่องสว่างซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบว่า มีแรงงานต่างด้าว ลักลอบเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ควบคุมทางช่องทางดังกล่าวแต่ประการใด ผู้ว่ายืนยันบอกไม่มี ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีนะครับ <laughs> ยุคลไม่ได้กวนตีนนะครับเลยพูดกันตามตรงขออนุญาตเช็ดมูกนิดหนึ่งนะฮะ ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี แต่เอาเถอะวันนี้จะฟังใครได้ก็ต้องฟังผู้ว่า ก็ต้องยืนยันนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวนะ มีข่าวนะ แล้วก็สื่อหลักนำเสนอกันไปหลายเจ้าแล้วบอกว่ามีสามพม่าจากสมุทรสาครเนี่ยปรากฏว่าคิดถึงเพื่อน หนีไปหาเพื่อนที่ชลบุรีแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไปตามจับได้แล้วนะครับ ไปกันยังไงเนี่ยถามมันด้วยนะแล้วก็ต้องเอาข้อมูลมารายงานประชาชนด้วยว่าไปยังไง พูดก็พูดผมก็ยังติดใจ ชาวพม่าชาวเมียนมาเนี่ยนะครับ ที่บอกว่า จ่ายเงินเป็นค่าเหมาแบบพิเศษ รถตู้ ให้ไปส่งที่แม่สอดจังหวัดตากซึ่งจับได้เมื่อวันเสาร์ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมกำลังจะบอกว่าเอ้าก็มันเคยมีคนเพิ่งไปมาไง ก็เมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยเพิ่งไปมาเนี่ยทุกคนก็ยืนยันแล้วชาวเมียนมาก็เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าต้องจ่ายแบบพิเศษนะ ต้องจ่ายเงินเหมาแบบพิเศษนะถึงจะได้ไปอ่ะ ก็มันเพิ่งมีคนไปมาเมื่อปลายสัปดาห์ คนก็เลยไม่ค่อยมั่นใจหรือเปล่า ในขณะเดียวกัน เมื่อครู่นี้แหละคุณผู้ชมครับ มีพม่าสามคนนุ่งสโลงอยู่เลยนะครับตอนเขาไปจับเนี่ยคิดถึงเพื่อน คิดถึงเพื่อน จากสมุทรสาครไปที่ชลบุรีเอ๊ะไปตอนไหนอะไปกันยังไง นะ หน้าต่างมีรูประตูมีช่องหรือเปล่า นะครับเพราะนั้นเนี่ยอ่ะก็ส่งกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ไปอีกนะครับเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ในการเดินเวรยามเพิ่มไฟส่องสว่างรั้วลวดหนามหรือจะมี barrier ตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาอีกก็สุดแท้แต่งานนี้ต้องจัดหนักจัดเต็ม นะผู้ว่าบอกไม่มีคุณผู้ชมคิดว่ามีหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ ผมก็เชื่อจากข่าวไงวันก่อนก็บอกว่าออกจากสมุทรสาครไปสายไหม วันก่อนก็ไปโผล่แม่สอดคนขับรถตู้ก็บอกว่าโอ้ยพวกเราทำถูกต้องตามกฎหมายก็ว่ากันไปนะครับผมก็ยืนยันนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ไปชลบุรี ก็สงสัยถูกกฎหมายกันหมด นะครับ นี่ข้อมูลมันปรากฏ ออกไม่ออกไม่รู้อันนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ รับทราบนะฮะ อืม เรื่องออกเรื่องเข้าเนี่ยมีประเด็นเพราะวันนี้นักข่าวไปสอบถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองรัฐมนตรีเนี่ยบิ๊กป้อมบอกว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบยังไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทำการทุจริตในการนำแรงงานต่างด้าวเข้าแล้วก็ออกประเทศไทย ยังไม่พบบิ๊กป้อมบอกแบบนั้นเบื้องต้นนะแต่ถ้าพบบิ๊กป้อมบอกว่าจะเอาให้หนักนะครับ อ่ะอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับหลายคนถามเข้ามาเยอะว่าเฮ้ยที่ได้ยินข่าวว่าไทยจะทุ่มงบเนี่ยแปดเก้าร้อยล้านเป็นพันล้านเนี่ยนะเพื่อหาโควิดเพื่อตรวจโควิดให้กับชาวต่างด้าวหรือว่าชาวเมียนมาซะเป็นส่วนใหญ่ในที่นี้จริงเหรอ เห็นข่าวแล้วคิดว่าโอ้โหเราจะต้องเสียเงินเสียทองขนาดนั้นเลยเหรออันนี้คิดกันแบบบ้านๆจริงครับ คำตอบคือจริงครับ เปิดความจริงทุ่มงบพันล้านตรวจโควิดต่างด้าวคนไทยก็อาจจะตั้งคำถามว่าเอ้า แล้วทุกวันนี้คนไทยบางส่วนยังไม่ฟรีเลยนะมันหมายความว่าอย่างไงมันมีที่มาที่ไปครับคุณผู้ชมครับต้องอธิบายความให้เกิดความชัดเจนคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเมื่อวานนี้มีการประชุมกับคณะกรรมการนะครับอันแรกเนี่ยคุณสุชาติพูดถึงเรื่องของคณะกรรมการการประกันสังคมมีมติจ่ายเงินชดเชยกับแรงงานร้อยละห้าสิบเป็นระยะเวลาไม่เกินสามเดือนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ผมพูดเร็วๆนะฮะก่อนหน้านี้เขาจ่ายให้ร้อยละหกสิบสองกรณีระบาดโควิดรอบแรกแต่อันนั้นทั้งประเทศแต่อันนี้เฉพาะสมุทรสาครใครที่ถูกพักงานถูกเลิกจ้างไปขอรับเงินที่ประกันสังคมได้แต่ต้องเป็นคนที่ อยู่ใน member หรือว่าสมาชิกประกันสังคมมาตราสามสิบสาม สามสิบสาม ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะว่าโอ้โหกระทรวงแรงงานเนี่ยนะประกันสังคมเนี่ยนะว่ากันตามตรงเราจะทุ่มงบเป็นพันล้านเนี่ย ตรวจฟรีดูแลฟรีให้กับชาวเมียนมาเลยเหรอแล้วคนไทยล่ะ มันมีการระบุข้อมูลออกมาแบบนี้ว่าทางกระทรวงแรงงานได้ร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งคณะกรรมการเพื่อหารือแนวทางการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ให้กับแรงงานข้ามชาติในระบบที่ถูกกฎหมายทั้งหมดประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนและเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการการแพทย์กองทุนประกันสังคมเพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไปคาดว่าจะใช้เงินประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ล้านบาท โดยแนวทางการตรวจคัดกรองจะมีการจัดตรวจเคลื่อนที่เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขออกตรวจตามแต่ละโรงงานหรือสถานประกอบการเพื่อลดความเสี่ยงจากการเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลรวมถึงตั้งชุดเฉพาะกิจร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตรวจสอบคัดกรองแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายทั้งในพื้นที่กทมและปริมณฑลนะครับสำหรับข้อมูลแรงงานข้ามชาติในจังหวัดสมุทรสาครล่าสุดตัวเลขณวันที่ สิบห้า ธันวาคมมีจำนวนทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คนแบ่งเป็นพม่า สองแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบเจ็ด คนลาว หนึ่งหมื่นสามพัน คน กัมพูชา เก้าพันหกร้อยสี่สิบแปด คนและชาติอื่น เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด คนผมอาจจะอ่านเนื้อหาเร็วๆหน่อยนะฮะเพราะผมจะอธิบาย คุณผู้ชมครับที่คุณสุชาติบอกว่าคนพม่าเนี่ยว่ากันง่ายๆส่วนใหญ่เนี่ยนะ สองแสนห้าหมื่น คนที่บอกว่าเข้ามาทำงานในประเทศไทยโดยถูกกฎหมายอ่ะคุณผู้ชมฟังผมก่อน คนที่เขาเข้ามาโดยถูกกฎหมายเนี่ยนะครับ เขาจะ เข้าสู่ระบบสองอย่าง อ่าระบบสองอย่าง ระบบที่หนึ่งก็คือระบบประกันสังคมเขามีประกันสังคมนะครับ เงินเดือนในแต่ละเดือนเขาถูกหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นายจ้างหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลสมทบอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เข้ากองทุนประกันสังคมเหมือนกับ มนุษย์เงินเดือนคนไทยนี่แหละครับมาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบสาม จำนวนนี้จริงๆเนี่ยนะครับจากแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายคาดว่าน่าจะมีสักประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเขาทำประกันสังคมครับ ส่วนที่สอง เขาไม่มีประกันสังคมแต่นายจ้างจะทำบัตรสุขภาพให้ บัตรสุขภาพหมายความว่าไงครับมีหลายแพ็กเกจครับ เช่น แพ็กเกจละ สี่พัน อาจจะสามารถดูแลสุขภาพได้สักประมาณสองปีแพ็กเกจแปดร้อยแพ็กเกจพันอาจจะอยู่ได้สามเดือนหกเดือนก็ว่ากันไปเพราะนั้นเขาจะมีสองระบบ เพราะนั้นเนี่ยก็ถูกแล้วเมื่อแรงงานพม่าเขาสมทบเงินในกองทุนประกันสังคม ก็เป็นหน้าที่ของคุณสุชาติ ที่จะไปเอาเงินสมทบของคนพม่าเนี่ยหลายปีดีดักที่ผ่านมาเนี่ยเอากลับมาเป็นค่าตรวจโควิดให้กับเขา คุณผู้ชม มัน ใครได้ครับไทยได้นะครับ เพราะยิ่งเรารู้ว่าเขา ติดโควิดเท่าไหร่เราก็ยิ่งป้องกันได้ดียิ่งขึ้น ถ้าเราไม่รู้คนไทยก็เสี่ยง อันนี้ไม่ใช่งบของรัฐบาลนะ เอาเงินในกองทุนประกันสังคมซึ่งเป็นเค้กก้อนของ แรงงานต่างด้าว ที่เขาสมทบมาตลอดหลายปีนะครับ จะได้เข้าใจกัน อย่ารังเกียจเดียดฉันถึงขนาดที่ว่าโอ้โหเห็นข่าวแล้วเนี่ยนะครับเฮ้ยไปจ่ายให้มัน นู่นนี่นั่นแต่ถ้าเป็นกรณีของการรักษากรณีของโรงพยาบาลสนามที่จะสร้างกันที่ตลาดกลางกุ้งเนี่ยนะครับ อันนั้นเนี่ยจะเป็นงบของกระทรวงสาธารณสุข เข้าใจยัง มันคนละส่วนกัน ตอนนี้คนพม่าถ้าติดโควิดอยู่ในสถานกักตัวเป็นโรงพยาบาลสนาม สภาพความเป็นอยู่ก็ไม่สบายเหมือนโรงพยาบาลหรอกครับคนไทยติดโควิดเข้าโรงพยาบาลทุกคน อ่ะพูดให้เกิดความชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับไปดูสถิติวันนี้และยี่สิบสองจังหวัดที่ผมค้างกับคุณผู้ชมมานะครับวันนี้เนี่ยกรุงเทพติดอีกห้าเช็คยอดโควิดยังพุ่งยังพุ่งส่งตรงตลาดกุ้งล้วนๆอ่ะคุณผู้ชมครับข้อมูลข่าวสารมันขยับเร็วนะครับตอนนี้ผมอ่านข่าวในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเทปย้อนหลังเนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่อัปเดตและเปลี่ยนแปลงไปนะครับแถลงโดยสบควันนี้สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดคนนะครับเป็น กลุ่มแรงงานชาวเมียนมาในตลาดกลางกุ้งเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเจ็ดยังเยอะอยู่นะฮะอัตราการตรวจเชื้ออยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับตรวจร้อยเจอสี่สิบสี่คนนะครับสิบหกรายเจอในประเทศแล้วก็อีกสิบสี่รายอยู่ใน state quarantine เป็นกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศและเข้าสู่สถานกักตัวนะครับคุณผู้ชมครับ ผมพูดโดยสรุปนะครับเอาแบบจังหวัดที่เรายังไม่ได้อ่านกันมาก่อนเนี่ยนะครับวันนี้จังหวัดใหม่ที่มีคนติดเชื้อหนึ่งคือฉะเชิงเทรานะฮะ ฉะเชิงเทราเป็นพนักงานบริษัทติดเชื้อนะครับ นนทบุรี มีมาอีกคนหนึ่ง อันนี้เป็นของใหม่เลยฮะนนทบุรีเนี่ยนะ แล้วก็แล้วก็เพชรบุรีครับ เพชรบุรีของใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งนะฮะกทมวันนี้ติดห้านะครับกทมวันนี้ติดห้าทีมงาน stop ภาพนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวขอเลื่อนอ่า stop ภาพนี้กันไว้ก่อน นะเอาอันนี้เป็น state quarantine อ่ะไล่ไปครับ ไล่ไปอ่านี่แหละคุณผู้ชมดูตารางนี้ คุณผู้ชมดูแถบหน้าสุดเนี่ย ก็คือเขาใช้คำว่ามีประวัติเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งก็ทั้งหมดเลยเห็นไหม ทั้งหมดเลยวันนี้นับตั้งแต่รายที่สิบห้าถึงรายที่เท่าไหร่อ่ะเอาเอาบาร์ขยี้ขาวออกนิดหนึ่งนะครับ นะโลโก้เนี่ยนะจะได้เห็นพร้อมๆกันเนี่ยเขานับตั้งแต่สิบห้าถึงสามสิบมีสิบหกคนที่ติดวันนี้มาดูช่องขวาสุดคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับสระบุรีสระบุรีสระบุรีเอ่อฉะเชิงเทราธัญบุรีธัญบุรีเพชรบุรีกทมสมุทรปราการกทมอุตรดิตถ์สมุทรปราการบางเลนกทมกทมกทมเห็นไหมครับ นนทบุรีเขายังไม่ได้อัปเดตติดกันสดๆร้อนๆ เป็นอดีตนายตำรวจเก่า นนทบุรีที่ติดวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับต้องใช้คำว่า งามไส้ เพราะอะไรคุณผู้ชมครับ อดีตนายตำรวจที่ติดรอบนี้ไม่ได้มีประวัติไปเกี่ยวข้องกับตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครนะครับ ตามข้อมูลบอกว่าไปว่าจ้างช่างก่อสร้างชาวเมียนมา เข้ามาต่อเติมตกแต่งบ้าน แล้ววันที่มาต่อเติมตกแต่งเนี่ยคนพม่าคนนี้มีอาการไอ คาดว่าน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ติดโควิด หมายความว่าตอนนี้เชื้อโควิดติดตัวคนเมียนมาหรือว่าคนพม่าเนี่ยไม่รู้ใครต่อใครนะครับ นี่ขนาดเป็นช่างต่อเติมก่อสร้างนะ นี่ขนาดเป็นช่างต่อเติมก่อสร้างนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตลาดกลางกุ้งแต่ประการใด สำหรับ ยี่สิบสอง จังหวัดที่เสี่ยง บางจังหวัดเจอคนติดโควิดแล้วอ่ะทีมงานเข้าหน้าผมหน่อย บางจังหวัดเนี่ยมีคนติดโควิดแล้วถามว่ายี่สิบสองจังหวัดหมายความว่าอะไรก็หมายความว่ามันมีคนในจังหวัดนั้นๆซึ่งไปซื้อของ หรือว่าไปทำธุระก็ตามแต่ที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร ตอนนี้มารายงานตัวแล้วยี่สิบสองจังหวัดบางจังหวัดติดไปแล้วบางจังหวัดยังไม่ติดยี่สิบสองจังหวัดมีอะไรบ้าง หนึ่งสุพรรณสองกาญจนบุรีสามนครปฐมสี่สมุทรสงคราม ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรเชียงใหม่เพชรบูรณ์นครราชสีมา สระบุรีปทุมธานีอยุธยานนทบุรีกรุงเทพสงขลาสมุทรปราการปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ระยอง แล้วก็ระยอง เห็นหรือยังอันนี้เป็นจังหวัดที่มีคนไปตลาดกลางกุ้งแล้วเข้ามาในจังหวัดนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจังหวัดที่อ่านให้ฟังมีคนติดโควิดนะครับอย่างระยองยังไม่ยืนยันนะครับยังไม่มีนะฮะชลบุรีไม่มีปราจีนไม่มีสงขลาไม่มี อยุธยาถ้าออกบอกว่าเกี่ยวกับตลาดกลางกุ้งไม่มีนะฮะก่อนหน้านี้จะมีเฉพาะที่ไปโยงกับเชียงใหม่ นครราชสีมาก็ยังไม่มีเพชรบูรณ์ไม่มีเชียงใหม่ไม่มีชุมพรไม่มี ประจวบไม่มีเพชรบุรีมีไปแล้ว เห็นไหมฮะ สมุทรสงครามยังไม่มี เห็นไหมกาญยังไม่มี สุ สุสุพรรณมีไปแล้ว แม่ค้าขายกุ้ง เห็นไหมฮะ นี่คือยี่สิบสองจังหวัด ที่มีการรายงานตัวละว่าเฮ้ยฉันไปซื้อของมานะฉันขอโทษด้วยแต่ก็ไม่มีใครโทษว่าเป็นความผิดของท่านละครับ นะฮะ อ่ะนี่ตัวเลขล่าสุดตัวเลขล่าสุด สิงคโปร์พร้อมแล้ว วัคซีนโควิดมาถึงสิ้นปีฉีดฟรีทุกคนโอ้โหคุณผู้ชมครับ ดีใจกับเขานะเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ดีใจกับตัวเองด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราคงตามๆมานั่นแหละแต่ด้านหนึ่งก็อิจฉาเขานะว่าเออเขาเร็วดี เขาเร็วดีสิ้นปีคาดว่าเขาจะได้ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์เขาคาดว่าทั้งประเทศเนี่ยเขาจะฉีดให้แล้วเสร็จภายในไตรมาสที่สามของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ฉีดฟรีกันทุกคนนะครับนี่เป็นรายงานข่าวจากสำนักข่าว Channel News Asia รายงานแถลงผ่านโทรทัศน์ของลีเซียนลุงนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ในการแจ้งความคืบหน้าการรับมือกับโควิด สิบเก้า โดยบอกว่ารัฐบาลสิงคโปร์ได้อนุมัติให้ใช้งานวัคซีนที่พัฒนาโดยบริษัทไฟเซอร์และไบออนเทค โดยยืนยันว่าหากทุกอย่างเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้จะมีวัคซีนเพียงพอสำหรับทุกคน ภายในไตรมาสที่สามของปีหน้า ตามแถลงการบอกนะครับว่าหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพได้ศึกษาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และข้อมูลการวิจัยทางคลินิกของวัคซีนจากไฟเบอร์ไบออนเทครวมถึงวัคซีนของผู้พัฒนารายอื่นและได้มีการจ่ายเงินเพื่อสั่งของล่วงหน้าตั้งแต่เนิ่นๆนะคุณผู้ชมครับ วัคซีนชุดแรกของไฟเซอร์แล้วก็ไบออนเทคเนี่ยเขาบอกว่าจะมาถึงในช่วงช่วงไหนฮะของสิงคโปร์นะครับไม่ใช่ของบ้านเรา สิ้นเดือนธันวาคมนี่ก็ยี่สิบกว่าแล้วนะครับก็อาทิตย์หน้าก็จะมาถึงแล้วนะครับถ้าฟังตามนี้เนี่ยสิ้นเดือนธันวาคมโดยกลุ่มแรกจะรับวัคซีนตัวนี้คือบุคลากรทางการแพทย์ และก็ผู้สูงอายุซึ่งรวมไปถึงตัวเขาเองและคณะรัฐมนตรีเพื่อแสดงให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุ เช่นเขาเชื่อมั่นในความปลอดภัยของวัคซีนเออวัคซีนมันก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นนะครับนอกจากนั้นนายกลีเซียนลุงเนี่ยในวัยหกสิบแปดปียังบอกว่าชาวสิงคโปร์ทุกคนรวมถึงชาวต่างชาติที่เข้ามาพักอาศัยในระยะยาวจะได้รับวัคซีนป้องกันโควิดโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ประการใด นี่ฮะ คนที่ไปเที่ยวในสิงคโปร์แบบอยู่ระยะยาวเนี่ยก็ได้ฟรีด้วยนะ แต่เขาขีดเส้นใต้เขาว่าต้องไปเที่ยวกันแบบระยะยาว นะ สิ้นปีนี้เขาฉีดละ ก็จะฉีดให้ผู้สูงอายุบุคลากรทางการแพทย์ โดยเขาบอกว่า ให้ครม.ฉีดด้วยแหละ เพราะจะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าวัคซีนที่จะได้รับนั้นปลอดภัยจริงๆไม่ใช่เป็นการใช้อภิสิทธิ์พิเศษ นะครับ โอ้โหเร็วมากนะฮะสิงคโปร์เขาจะฉีดกัน อีกอาทิตย์หน้าแล้วอะ ถ้าพูดปลายเดือนธันวาอาจจะนึกภาพไม่ออกอาทิตย์หน้าสิงคโปร์เขาจะฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดกันแล้วนะฮะ ป้องกันโควิดกันแล้ว อืมไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ปิดท้ายรายการในวันนี้ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นข่าวนี้ผมขอหลบโควิดสักนิดหนึ่งนะครับไปกันที่ ญาติบุกแจ้งความหนุ่มกลางขวางรถพยาบาลทำคนเสียชีวิต ทีมงานเอาภาพคลิปขึ้นมาหน่อยสิเดี๋ยวผมจะบรรยายไปด้วยนะครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการรถฉุกเฉินได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบกว่าปีกำลังหมดสติและ หัวใจไม่เต้น เขาโทรศัพท์ติดต่อแจ้งโรงพยาบาลโรงพยาบาลรีบส่งรถกู้ภัย ส่งรถฉุกเฉินเข้าไปช่วยเหลือปรากฏว่าพอขับไปถึงเจอรถเก๋งคันหนึ่งนี่ขวางหน้าอยู่ รถพยาบาลไม่อยากมีเรื่องเพราะคนแบบนี้พูดยากหักออกซ้ายเพื่อจะแซงซ้ายออกไป แต่ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งขับปาดหน้ามาทางเลนซ้ายแล้วก็จอดขวางอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็น แล้วหลังจากนั้นคนขับรถเก๋งก็มาด่ามาต่อว่าคนขับรถพยาบาลเสียเสียหายหายบอกว่าขับจี้ตูดนู่นนี่นั่น คนขับรถพยาบาลไม่อยากเสียเวลาคุยด้วยแป๊บเดียวก็เลยรีบขับรถออกไปเพื่อไปช่วยคนที่กำลังมีอาการวิกฤต คุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอไปถึงตัวผู้ป่วยมีการปั๊มหัวใจเร่งนำตัวขึ้นรถของโรงพยาบาลเพื่อจะไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่ทันการ ผู้ชายคนนั้นเสียชีวิต คนทั้งประเทศสาปแช่งคนคนนี้อย่างหนักหน่วงชื่อว่านายสำริดมณีฤทธิ์นะฮะ สำริดมณีฤทธิ์ นายสำริดยังมีหน้าโทรไปร้องเรียน เจ้าหน้าที่ของรถโรงพยาบาลด้วยนะว่าขับรถจี้ตูดไม่ได้มีเหตุฉุกเฉินเปิดไฟเล่นๆนู่นนี่นั่น อาทีมงานขอภาพนิ่งขึ้นมาได้เลยครับ ท้ายสุดพอมันมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นตำรวจไปตามจับนายสำริดถึงที่เลยนะครับอายุแค่สามสิบแปดปีนะครับ ถึงบ้านนี้ก็ยังเมาอยู่ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทราบมาว่าสำริดเนี่ยถูกคุมขังอยู่ที่สภ.เมืองสมุทรปราการในข้อหาเมาแล้วขับ แล้วก็ข้อหา กีดขวางรถพยาบาลซึ่งตอนนี้ กำลังเตรียมจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยหรือไม่ พอตำรวจไปตามจับถึงบ้านหน้าซีดเลยครับ แม่เนี่ยนะครับร้องขอตำรวจบอกว่าอย่าจับลูกแม่เลยเพราะกลัวจะไม่มีเงินประกันตัว ล่าสุดคุณผู้ชมครับนางณัฐทินันบริบูรณ์ซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตเดินทางไป ให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองสมุทรปราการ ส่วนนายขันก้านบัวอายุห้าสิบปี เล่าให้ฟังนะครับว่า สำหรับผู้เสียชีวิตไม่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อน ก่อนเกิดเหตุทราบว่ามีอาการชักเกร็งก่อนจะหมดสติจากนั้นคนที่อยู่ในบ้าน จึงได้ไปเรียก เจ้าหน้าที่กู้ภัย ที่อยู่ใกล้ๆเพื่อมาช่วยกันปั๊มหัวใจระหว่างนั้นพบว่าผู้ป่วยอยู่ในอาการวิกฤตเจ้าหน้าที่จึงวิทยุร้องขอให้รถพยาบาลมารับ แต่กว่ารถพยาบาลจะมาถึงชีพจรของผู้ป่วยก็เริ่มอ่อนลงแล้ว ทั้งนี้ตนเชื่อว่าหากรถพยาบาลไม่ถูกขัดขวาง อาจจะไม่เกิดความสูญเสียขึ้น จึงอยากฝากถึงคนที่ชอบดื่มขอให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย และยืนยันว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับนายสำริด ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนั้นจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเกิดกันต่อไป โอ้โหคุณผู้ชมครับเกิดมาท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเห็นคนแบบนี้ ที่ผ่านมาข่าวแบบนี้ไปสุดก็แค่เพียงว่า คนขับเปิดเพลงเสียงดังไม่ได้ยินว่ารถพยาบาลกำลังจี้ตูดมาอยู่ รอบนี้นอกจากจะไม่หลบยังด่ารถพยาบาลอีกรถพยาบาลไม่อยากมีเรื่องเพราะต้องรีบไปช่วยคนกะจะแซงซ้ายก็ปาดหน้ามาขวางอีก โอ้โหหมอนี่ผมว่าคนไทยไม่ยอมรับคนนิสัยแบบนี้และไอ้ที่คุณทำเนี่ยนะมันเป็นส่วนหนึ่งแน่นอนครับ ที่จะทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่ามันทำให้คนตาย เพราะถ้าเขาไปช่วยทันผู้ชายคนนั้นก็อาจจะไม่เสียชีวิต ญาติเขาบอกว่าแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแน่นอน รถเก๋งคันละหลายแสนมีตังซื้อมีปัญญาขับไก่แค่จิตสำนึกง่ายๆแค่นี้ โทษนะครับมึงก็ผลักพวงมาลัยออกซ้ายนิดนึงมันก็จบแล้ว มึงจะอะไรนักหนา จะกลางอะไรนักหนายิ่งใหญ่มาจากไหน หักออกซ้ายจบ แค่นั้นนะไม่ถึงสามวิ โอ้โหมันทำมันมันมันเป็นข่าวที่แย่มากแย่มากๆผมไม่รู้ว่าใครเป็นพ่งเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักไอ้หมอนี่นะเขาเป็นคนแย่มากครับคุณผู้ชมครับเขาทำได้ยังไงอ่ะ เขามีสิทธิ์อะไรอ่ะไปชี้หน้าสั่งสอนไปอบรมเจ้าหน้าที่พยาบาลเจ้าหน้าที่รถฉุกเฉินเขามีสิทธิ์อะไรอ่ะ เขามีสิทธิ์อะไรคุณผู้ชมคิดว่า โอ้โห ใช้ไม่ได้นะครับ หมดเวลาแล้วนะฮะสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ